สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มี 12 ข้อคิดที่ชอบ จากหนังสือ สู้ดิวะ 1. ความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่เกิดจากระหว่างทางที่เราเดินไป 2. อย่ามัวมองหาความสำเร็จ จนลืมใส่ใจคนที่อยู่ข้างๆกัน เพราะในวันที่เราประสบความสำเร็จ คนคนนั้นอาจไม่ได้อยู่รอเราแล้ว 3. กล้าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต อย่าไปอดทนกับเรื่องที่ไม่จำเป็น และอย่าไปเสียเวลากับคนที่เราไม่ชอบ 4. ไม่ว่าชีวิตเราจะเลวร้ายแค่ไหน อย่าหมดหวังกับชีวิตเด็ดขาด 5. ชีวิตที่เรียบง่ายคือชีวิตที่คุ้มค่า ชีวิตที่ธรรมดาคือชีวิตที่มีความหมาย 6. ใช้ชีวิตในแต่ละวัน ให้เหมือนวันสุดท้าย ถ้ามีอะไรที่ทำเพื่อคนอื่นได้ ก็แบ่งปันความโชคดีให้เขาบ้าง 7. ไม่มีใครรู้อนาคตของตัวเอง สิ่งที่เราทำได้คือมีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน และใช้ชีวิตแต่ละวันให้เหมือนวันสุดท้าย 8. เราเปลี่ยนความคิดของคนรอบข้างไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนตัวคนรอบข้างของเราได้ 9. เลือกสังคมให้ชีวิตตัวเองดีๆ เราไม่จำเป็นต้องอดทนอยู่กับคน ที่ทำให้ชีวิตของเราแย่ลง 10. เราไม่ได้มีเวลามากพอ ที่จะทำหรือมีทุกอย่างในโลกได้ บางครั้งเราก็ต้องเลือกบางสิ่ง และยอมสละบางสิ่งที่เราไม่ได้เลือก 11. อุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตไม่ใช่จุดจบ แต่คือโอกาสที่เราจะมองเห็นสิ่งตรงหน้า แล้วตัดสินใจว่าเราจะเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้ชนะ 12. ชีวิตที่ปกติและธรรมดาในแต่ละวัน คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว เพราะเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้ว เราจะมีทุกอย่างแบบที่เรามีวันนี้อยู่ไหม อย่าลืมขอบคุณทุกช่วงเวลาที่มีอยู่ และมีความสุขไปกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้ว เราจะหาข้อมูลดีๆมาฝากท่านผู้ชม